สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับส้มโออีกแล้วนะคะ ที่ Isuzu ส้มโอโปรโมชั่นดีที่สุดนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะส้มโอมีส่งมอบรถหนึ่งคันนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่น Cab หนึ่งจุดเก้า S D A สีบรอนซ์เงินคันนี้ค่ะ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวมาชมว่าคันนี้นะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาชมในส่วนของกระจังด้านหน้ากันก่อนค่ะ ในรุ่น S D A นะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เคียวของเขาจะเป็นสีเทาตัดกันเป็น two-tone แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟหน้าของเขานะคะจะเป็นแบบ multi reflector นะคะ ส่วนไฟด้านล่างนะคะ จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ แต่สามารถเพิ่มถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจก็สามารถเพิ่มไฟตัดหมอกเข้าไปได้นะคะ มาในส่วนของทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างคันนี้นะคะส้มโอเปลี่ยนนะคะล้อแม็กนะคะ ให้ลูกค้าไปปกติเนี่ยรุ่นนี้นะคะจะเป็นล้อกระทะนั่นเองค่ะ แต่คันนี้นะคะส้มโอใส่ล้อแม็กเป็นลาย ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ รัดด้วยยาง สองห้าห้าห้าสิบ นะคะ แล้วก็ครอบด้วยพวกน็อตนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เราโหลดมาที่หน้าสองหลังสามนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะใส่ล้อเก้าครึ่งนะคะ แล้วก็รัดด้วยยางสองห้าห้าห้าสิบนะคะ คันนี้แต่งทรงยีราฟเน้นใช้งานนะคะ ลูกค้าเน้นใช้งานเลยค่ะ อ่า ในส่วนของยางหลังนะคะ ก็จะเท่ากันนะคะ กับยางด้านหน้าเลยนะคะ มาชมในส่วนของด้านท้ายนะคะด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ เป็นโคมแดงนะคะ ตัดกับตรงนี้นะคะ เป็นแบบกล่องนะคะ สไตล์ของ Isuzu นะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะมีมือเปิดนะคะ มา built-in ด้วยกล้องมองหลังแบบนี้เลยค่ะ อ่าสำหรับคันนี้นะคะ S D A ของเราจะไม่มีกันชนท้ายมาให้นะคะส้มโอก็เลยใส่เป็นค้ำหลบป้ายทะเบียนให้ลูกค้านะคะ มาพร้อมท่อซิ่งด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของภายในกันนะคะ ว่ารุ่นนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ มาในส่วนของภายในรุ่น S D A ใหม่ของเรานะคะ ก็จะมีจอมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นจอแบบ เจ็ด นิ้วนะคะ จะเป็นระบบสัมผัสแบบนี้เลยค่ะ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ด้วยนะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Multifunction ที่พวงมาลัยแบบนี้นะคะ เกียร์ของเขาจะเป็นเกียร์นะคะ แบบ หก สปีดค่ะ และส้มโอยังติดตั้งเพิ่มเติมก็คือมี Defi นะคะ ตัวนี้เป็นแบบ อาร์ โฟร์ โอ บี ดี นะคะ ไม่ตัดต่อสายไฟ แล้วก็มีวัดบูทมาพร้อมเลยค่ะ อ่ะ มาดูในส่วนของกล้องมองหลังกันนะคะ อ่า ตัวนี้พอเราใส่เกียร์ถอยก็จะเป็นกล้องมองหลังแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มแล้วนะคะ ในส่วนของตัวนี้รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ของเรามาพร้อมกับ ตรงนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรุ่น Cab หนึ่งจุดเก้า S D A ของเรานะคะ คันนี้เป็นไงมาพร้อมสับเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจกับโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเบาๆ จิบๆนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ รถแต่งสไตล์แบบนี้สามารถเลือกสไตล์การแต่งเองได้นะคะ ก็ทักเข้ามาหาส้มโอได้เลยที่ส้มโอนะคะอีซูซุส้มโอโปรโมชั่นดีที่สุดนะคะ หรือโทรมามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า หก สี่ สอง สาม เก้า นะคะส้มโอยินดีให้คำปรึกษาทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มีโอกาสนะคะได้มาส่งรถนะคะ มอบ Cab หนึ่งจุดเก้า นะคะ S D A ให้กับน้องนารงค์นะคะ คนนี้ว่าวันนี้รับรถแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาถามน้องเขานะคะ
ครับ
พบกับส้มโอจากช่องทางไหนนะคะพบกับส้มโอจากช่องทางไหน
อ่า YouTube แล้วก็ Facebook ครับ
ดู YouTube นะคะ แล้วก็เป็นเพจ Facebook นะคะ ดูพี่อยู่นานไหม
ก็ดูไม่นานเท่าไหร่ครับ
ไม่นานเท่าไหร่
ใช่ครับเพราะว่าดูของตอนแรกดูของคนอื่นอยู่ทีนี้มันอันนี้เกินไปครับไกลก็เลยดูของพี่ครับ
เนาะ <laughs> ไกล ค่ะ
แล้วพี่พี่พี่เขาได้แนะนำมาด้วย
อันนี้อยู่ใกล้ๆกัน อ๋อ มีพี่แนะนำมานะคะแล้วก็เราก็ขึ้นไปดูรถที่โชว์รูมอีกทีหนึ่งเนาะโชว์รูมเราอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คือน้องดูจากเพจก่อนแล้วขึ้นไปดูที่โชว์รูมนะคะ เพื่อความมั่นใจว่าพี่อยู่จริงไหม
ครับ ใช่ครับ
<laughs> แล้วก็จองกันที่โชว์รูมเนาะเอกสารสัญญาเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ
ง่ายไหม
ก็ง่ายครับผ่านง่ายครับ
ง่ายเคส
รู้รู้ผลเลยครับ
รู้ผลเลย แต่ว่าจะบอกว่าเคสนี้ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ ก็คือเซลล์เนี่ยช่วย <laughs> ดันการเต็มที่เนาะ
ช่วยเต็มที่เลยครับ
ก็คือน้องเขานะคะ
ครับ
จะบอกว่ากรณีศึกษานะคะของน้องณรงค์เนี่ยคือเขาติดแท็กซิ่งค่อนข้างที่จะเยอะประมาณเกือบสิบเนาะ ซึ่งน้องก็จะไม่รู้ตัวนะคะว่าตัวเองติดแท็กซิ่งอยู่นะคะ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยน้องก็คือสอบถามน้องน้องเขาก็คือจะไปยื่นเกี่ยวกับส่วนมากในเป็นแอปต่างๆเนาะของธนาคาร
ใช่ครับครับ
อันนี้ก็จะโดนไปด้วยนะคะน้องบอกว่าน้องไม่รู้เลยเนาะก็อันนี้ก็เลยสมโอก็เลยช่วยคุยกับทางไฟแนนซ์ให้นะคะ
ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็ผ่านกันมาได้เนาะ เป็นรถก็คือชื่อตัวเองด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะ ก็อ่าแล้วเป็นไงคะสไตล์การแต่งรถสามารถเลือกได้ไหม
ได้ครับ
เลือกได้ตามตาม
ครับตามใจเลยครับบางที
ตามใจ
ถ้า ไม่แน่นอนก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นยางอีกทีได้ครับ
เปลี่ยนได้ อ่าค่ะ ก็คือสามารถเลือกลายล้อเลือกเบอร์ยางเองได้นะคะ อันนี้ก็ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่สนใจรถก็สามารถเลือกสไตล์การแต่งของตัวเองได้เลยนะคะ ใช้งานแบบไหนอย่างของน้องเนี่ยเน้นใช้งานก็จะคุยกันประมาณว่าลาผมเน้นใช้งานครับพี่ไม่อยากได้ล้อเตี้ยมาก ไม่อยากให้รถเตี้ยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากน้องณรงค์แนะนำนิดนึงว่าซื้อรถกับเพจนี้ได้รถจริงยังไง
ก็ซื้อจากรถกับพี่ส้มโอนะครับได้จริงครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่านไวครับ
ผ่านไปเนาะส่งรถถึงบ้านด้วย
ครับ ขอบคุณครับ ถึงบ้านเลยครับ
<laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ออกรถคันนี้ไปขอให้เฮงๆรวยๆนะคะขับขี่ปลอดภัยตลอดเส้นทางนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ครับผมครับ ครับผม
ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้พ่นหนักหนึ่งร้อยห้าสิบครับ